สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอนครับ มื้อนี้พามาเบิงงัวหมอลำสงัด บ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องเห็นแล้ว มีตัวมักตัวอยากได้นะพี่น้องเนาะ เบอร์โทรศัพท์หมอลำสงัดผมขึ้นไปถามนะครับเนาะ มักตัวใดพี่น้องโทรมาเลยเนาะครับเนาะหรืออยากมาเล่นมายามมาเบิง งัวอยู่คอกหมอลำสงัดก็มาได้นะครับเนาะ ที่อยู่ผมแจ้งไว้นี่นะครับตามที่อยู่ผมแจ้งไว้นี่ละเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาทุกเที่ยวทุกเทือบ่ผิดหวังครับเรื่องงัวใหญ่ครับพี่น้อง หมอลำสงัดหาแตะงัวเมียใหญ่ๆ เฟรมใหญ่ๆสูงมีร้อยหกสิบกว่าๆจังพี่น้องเลียวเห็นนี่แหละครับ อาสิผ้ายาง เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้พี่น้องแม่นี่ ติดโครงติดเครื่องดำปื้อปื้อแม่นี่ แม่นี่น่าจะร้อยหกสิบกว่าๆอยู่ครับเนี่ย แม่นี่ก็แดงคัก ถึงแดงถึงหนา คอแข้งขาดีเอ้า ในของบ้านออกมากันหลายโต พี่น้องต่อจากนี้ไปเด้อครับเด้อราคาสิเป็นไดเอา ไปฟังไปเบิ่งราคาพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวพบไปพ้อกับหมอลำสงัดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับหมอลำสงัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้คือมีแต่ใหญ่ๆใช่ครับหมอลำ
ครับ วันนี้เอาตกใส่ไงครับ
จากแม่จากตัวจากโคมครับมื้อนี้
อ่าวันนี้มันหลายตัวอยู่
อืม
แม่ลูกมีคมหนึ่งครับ
โอ้พี่น้องเอ้า
ครับ แล้วก็แม่แม่แม่ท้อง
อยาก
แม่ท้องรับประกันท้อง แม่ผสมแล้วก็มีบ่ทันตรวจ
ครับครับ
ก็ปล่อยไปท้องว่างให้พี่น้องครับ
ครับ
บ่ได้พ้อกันโดนแล้วประมาณอาทิตย์กว่าครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคัดออกมาตัวตัวใหญ่ๆให้พี่น้อง
คัดคัดแบบ
แม่นครับ
พี่น้องผู้มักใหญ่ๆแดงๆเนาะ
ครับ แต่ว่าก็ขอบอกพี่น้องนำ บางเทื่อ ต่องัวตัวเดียวกับผู้เดียวหมดมื้อครับ เว้าอยู่หั่นต่ออยู่หั่นก็ไปมา เอาผมบ่ว่าเดะแต่ว่าต่อแล้ว บ่เอาเนี่ยมันเลยเสียโอกาสให้พี่น้องเลยว่า
เออ
ผมขอคนคนที่จริงอีหลีแหม
อ่าเอาคนที่เอาเนาะ
แม่นครับ
อ่า
บางเทื่อก็บ่แม่นว่าเฮ็ดให้พี่น้องทางอื่น เสียเวลา ผมก็เสียเวลา พี่น้องที่คุยก็เสียเวลาเว้ากันหมดมื้อเอาครับ
ครับ มื้อนี้เบิ่งกันตัวแรกตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับตัวแรกครับพี่น้องเบอร์หนึ่ง สูงหลายไปไหนนอครับนี่
สูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
สูงมีร้อยห้าสิบห้าบวกแน่นอนครับพี่น้องวัดจะได้ก็เห็นครับ ขอบตาดำขอบหูดำ หน้าขามีเรื่อยๆครับฝ้อยหางนี่ จูดินมับเลยครับโอ้ไม่นี่เลิก แผ่นหลังกว้างครับนอกตั้งโจโก้ครับพี่น้อง พาลูกมาจากโตแล้วเนาะครับตัวนี้เนาะ
ผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวสองกำลังมากำลังผสม
พาลูกมาหนึ่งโต
ลูกแรกเป็นลูกผู้ครับ
ลูกแรกเป็นลูกผูพะนะ
ผมบ่มานำครับถ้าเอามานำมันก็ราคาแพงขายยากครับ
โอ้ พี่น้อง
เลยให้พี่น้องพ่อค้าสนาม
จุง จุงให้เพิ่นย่างเบิ่งจักบาทนะครับ
ครับ งาม
น้ำใต้น้ำล่างเบิ่งพี่น้อง
แม่บอกแม่นี่ ครับ
มาเบิ่งนมเบิ่งน้ำบันท้ายไปเนี่ยโอ้โค่นหางเลยพี่น้องเอ้ย โค่นหางไงตัวหัวผมตัวนี้เป๊ะๆร้อยหกสิบตัวนี้ เพียงหัวผมนี่ร้อยหกสิบเลยครับนี่ เครื่องดำปื้อๆครับโค่นหางดีลำหางตรง ไฟหางนี่อูรัวเลยพี่น้องเล็บคอเล็บขาด้วยครับเด้อมึงเล็บเล็บดีคอดี น้ำไต้น้ำลางหนังย่นๆนะครับแม่นี่แดงจึงคืง เบอร์หนึ่งนี่ เปิดราคาเป็นหลายมันเลยครับ
เปิดราคาไปหาหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันป๊าดพี่น้อง
ครับ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้อครับห้าหมื่นเก้าพันนี่
แล้วผสมไว้แล้ว
แดงถึกแสงแดดเหลี่ยมยาบยาบ
ของเก่า ครับ
ผสมยังไงครับ
ผสมออกฟอร์ดครับ
ผสมออกฟอร์ดท่านพาจากรอบไป
ได้มันสี่เดือนกว่าในใบเกือบสองเดือนแล้ว
โอ้ รอบกลัวแล้วรอบกลัวเนาะ
แมนครับมันเดือนกว่าสิเข้าสองเดือนเลยครับ
โอ้สองรอบต้นนั้น
มื้อนี้หมอก็มาสิมาตรวจให้แล้วแต่ว่าตรวจบ่ได้
สี่สิบมือแล้ว
ครับสี่สิบกว่ามื้อ
อ
อืยู่กับพี่น้องหมอก็มาแล้วแต่ว่ามันตรวจบ่ได้
ม
ครับก็เลยเอามาแบบท้องว่างปล่อยไปให้พี่น้องกับแบบท้องว่าง
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าครับ
เอา ของไม่ฟ้าไม่ครับ หรือผู้เลี้ยงเก่าอยากได้ของใหญ่ๆแดงๆแบบนี้ด้วยครับเด้อ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักเนาะ นี่แม่นี่ครับเป็นตาแห้งเบิ่งบักเผานะครับ สูงนะ ห้าหมื่นเก้าครับ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
นี่ผมต้องออกไกลๆครับย่างไกลบ่ได้นี่ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับ เบอร์ที่สองนาจะสูงกว่าเบอร์ที่หนึ่ง
ครับ
ยาวปานรถบาทพี่น้อง อันนี้คือเบอร์ที่สองเบอร์สองนี่ติดคงติดเครื่องมาหลายครับ ติดโบดหลายครับเป็นพึ่งหน้าดำเลยครับขอบตาดำขอบหูดำ หน้าคำครับดำเต็มหน้าขาเลยพี่น้องดำเต็มขาเลยลำดำเต็มลำขา มือเรื่องย้อนโอนต้น นมซองเบิงเพื่อนเห็นติงครับตัวนี้ว่าสาวของว่าจังไดครับเนี่ย
ว่าแยกลูกลูกสองกำลังมาครับ
ลูกสองลังมา
แม่นครับ
โอ้พี่น้องลูกมันคือคักจีแน่คักเห็นไหม
ลูกแรกเป็นลูกผู้
ดูแลตัวผู้อีกแล้วโอ้โชคดีของพี่น้องตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
สูงร้อยหกสิบแน่นอน
ร้อยหกสิบเห็นครับ
หกสิบห้าเด้อครับนี่เพียงหัวผมนี่ นี่ครับหน้าผากผมนี่น่าจะมีร้อย หกสิบสองหกสิบสาม นะครับเนาะ เมื่อเบิงบันท้ายเครื่องดำปื้อปื้อครับโค่นหางใหญ่อวบลำหางตรงฝ้อยหางโอ้งามครับแม่นี่งามเล็บกะงามครับ งัวใหญ่เล็บงามพี่น้องว่าเบิงสักจึก นี่ครับงัวใหญ่เล็บงาม โอ้ตัวนี้ติดติดดำหลายพี่น้องติดเครื่องดำนี่ นี่เล็บด้านหน้าเนาะ ครับ
เล็บปันแต่งไว้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่ง
โอ้ ย เล็บประเภทเล็บนางฝ่ายเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นมบ่มีติ่ง ลูกสอง
ครับ
อันท่านทับไปครับ
ผสมไว้แล้วครับ
ผสมอย่างนอ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ สอง
ผสม
สองเดือนครับ
เค เอฟสามหนึ่ง
ครับ
ปื๊ดครับใหญ่เจอใหญ่ ใหญ่เจอใหญ่ หนาเจอหนาครับแม่นี่ทึ่งใหญ่ทึ่งสูงทึ่งยาวครับได้หมดทุกแนว เบอร์สองเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
ห้าหมื่นเก้ากันครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน
ครับต่อรองได้หลายเติบอยู่
ต่อรองได้หลายเติบอยู่
เปิดเพราะได้เว้ากันกับพี่น้อง
กะต่อรองในสุดโตเนาะ
ต่อได้ทุกตัวแล้วครับ
ครับพี่น้องครับต่อรองในสุดโตเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งโอ้กล้ามเนื้อออกเอาไปให้ลองพนยางโชว์เบิ่งนะครับ เบอร์สองเด้อครับเด้อห้าหมื่นเก้าเด้อครับนี่ ปื๊ด <laughs> สอนเด้เนาะ สูงครับ
งัวหู
เบิ่งถ่วมหัว ถ่วมหัวมาล่ำสงัดเลย <laughs> โอ้หกสิบนี่จังไรก็เห็นเด้อพี่น้องนี่
ครับ
เอาเฟรมใหญ่ๆใส่สวยๆครับ จัดไปพี่น้องโอ้งามงาม ถ้าพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สาม โอ้แม่นี่งามจังเลยหนังหนาคักแท้เบิ่งวันท้ายพี่น้อง
ครับ
ปาน เค เอฟ หกแปดมาวันท้ายไหม อันนี้น่าจะเป็นงัวสาวมั้งครับ
แม่สาว
โอ้พี่น้อง
พร้อมพร้อมผสม
ได้ ได้สาวได้สดครับมาเบิ่งน้ำไต่น้ำลางเพิ่นเด้อครับเด้อ เบิ่งนมนมสวยเนาะ
ครับ
นมบ่มีติ่งเด้อครับนมสวยเบิ่งคอเบิ่งขาเบิ่งเล็บโอ้เล็บสักจะคือกันครับตัวนี้ สูงนี่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบนี่
กันห้าสิบนี่เห็นเลยครับ
ร้อยห้าสิบนี่วัดจังไดก็เห็นเนาะ
แม่นครับ
ได้สดได้อพี่น้องเด้องัวแม่สาวนะครับเบิ่งหน้ายางงามเลยครับนี่ เขากำลังสีบ่หลายครับกำลังติปีขอบตา ขอบหูดำเรื่อยๆลำตัวสวยครับ ถ่ายยกปานเรือหงครับ เมื่อเบิ่งโค่นหางเพิ่นตัวนี้หนังหนาแห้งครับตัวนี้ พี่น้องสูงห้าสิบไปได้เห็น พี่น้องเล่งเบิ่ง มักในใจมักพอได้เด้อครับเด้อนี่ได้แม่พันธุ์แล้วครับบัดนี้
เขาเป็นลูกสามหนึ่งเด่นบ่แม่นหกแปดครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งบ่ครับ
แม่นครับ
กะสัมพ่อว่า
ครับ
บันท้ายเพิ่นคือจังอุบาทอุบายแท้ซั่นเด้ โอ้ กากาสิพร้อมขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วรอบนึงนะครับวันนี้
อืม
เอามาแล้วมื้อนี้ก็ขึ้นแล้วอยู่น้ำผม อยู่น้ำเขาเจ้าเจ้าของเก่าขึ้นแล้วรอบนึง เขาเจ้าบ่ได้ผสมเนี่ยครับแต่ว่ามาอยู่นี่นี่ คือว่ามันจะขึ้นแล้วนี่ครับ
หนังหนา หาเบิ่งตำหนิเพิ่นพ่อจอกพี่น้องนี่
บ่ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
ถ้าผมยางมาด้านนี้มันก็สิย้อนเสียงเนาะพี่น้องเนาะ แดงพอดีพอดีครับนี่ท่านนี้มันย้อนเสียงเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่สาวครับเบอร์สามเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันครับโอ้พี่น้องห้าหมื่นห้าพันนี่ ไปเลือกเอาพอด้วยครับจะทับเคเอฟด้วยครับเด้อนี่เป็นเป็นลูกเคเอฟเนาะ
ครับ
ครับเอสเคสติงหลอกสติงเล่ บามันส้มบามันเลื่อนลอยแล้วครับ เอาครับห้าหมื่นห้าพันวนให้เพิ่นเบิ้งนะครับ ย่างให้เพิ่นเบิ้งสุดานนะครับบัดนี้ โอ้โหหนังหนาครับ ทึ่งหนังหนาทึ่งสีดีโอ้บันไทยเนี่ย โค่นหางนี่สอนเลยว่าพี่น้อง ครับต่อมานี่เบอร์ที่สี่ เบอร์ที่สี่นี่น่าจะเป็นงัว พาลูกมันเหล่าตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
พาลูกตัวหนึ่งครับ
พาลูกมาตัวหนึ่งเพราะว่าเบิ่งจากเขาเบิ่งจากหนานะครับตัวนี้ก็หนังหนาที่พี่น้องลำโตยาวครับนอกตั้งโจโก้ครับตัวนี้ ความสูงนี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกแน่นอนแต่ว่าได้กว้างครับตัวนี้ได้กว้างได้เลิก นะครับเนาะ พาลูกมันหนึ่งโตข้อขาครับอ่าขาดำข้อดำด้วยครับเด้อติด นุ่มปลายแหลมปุรุดดีดี บรรทัยกว้างครับบรรทัยหน้าหนา นี่ด้านนี้พี่น้องก็อาจจะย้อนแสงเนาะครับเนาะ คนหางไงครับ ผู้หนาหนาแห้งมันนี่ครับแดง จึงคืนขึ้นนะครับแดงพอดีพอดีครับพุ่นนะปื๊ดใหญ่ครับ ไถหน้าเบิ่งเด้เนาะคือสีแห้งคือสีรัวรัวรัวดี ท่านทับไปไปครับ
ทับมาทดอไว้สิบเก้ามือครับ
ทับมาถ้าดอได้สิบเก้ามือพี่น้องอืม
ครับเอก เอกสารของผู้เก่า
สิบเก้ามือด้วยครับเด้อเอกสารมีเนาะ
แม่นครับ เอกสารนี้ครับ
เอกสารมีสุดโตด้วยครับเด้อแต่บ่ได้ออกมานำเสนอเนาะครับเนาะ
ลูกลูกผูเพิ่นเอาไปขายมื้อเช้านี่ขายสนามหนองกรุงครับ
ลูกก็ไปขาย
แม่นครับ
โอ้มื้อเช้านี่ตลาดนกกรุงพอดีเนาะ
ลูกผู แม่นครับผมเลยแยกให้พี่พี่น้องพ่อค้าเอาไปขายครับ
อืม เอาแต่แม่มันครับ
เอาแต่แม่มันครับ
ครับพี่น้องครับเหลือแต่แม่ครับลูกที่สองพี่น้องไปทับเอามักพ่อใดครับ
ครับ
หน้าหนาแบบนี้ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่หลัก สืบไปเอาเนาะเอาแนวพี่น้องครับเบอร์ที่สี่ครับราคาเปิดไว้รับนะครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับ
อันนี้พี่น้องฟังบ่ผิด ผมก็ฟังบ่ผิดนะครับเนาะนี่คือสามหมื่นเก้าพัน ป้าสามหมื่นเก้าพันติดลูกนี่มันกระแสนผลตัวนี้ไหม หนาขึ้นได้พี่น้องโอ้คนหางามครับเบอร์สี่ครับ บามันมาหลายๆครับพี่น้องเนื้อหนังนี่ เต็มเต็มเลยครับแน่นๆเลยเมืองค้นหางครับเมืองค้นหาง คอแข้งขาดีน้ำเต้นน้ำล่างเพิ่งย้อนโอนโตนที่พี่น้องคน หนาหนาหนาครับตัวนี้ ได้ลึกได้ลึกครับ สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพัน
พี่น้องท่านใดเบิ่งอยู่ฟ้าวๆด้วยครับได้เงาๆหนาๆแบบนี้ครับ โอกาสดีหน้าที่ท่อง ราคาแบบนี้บ่ใครพอดูปานใดครับใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง มาพอแล้วก็ พอพอจะพอจองนะครับเด้อเอาเขาของเลยครับเบอร์ซี่ครับนี่ อู้หนาครับหนาเนี่ยพี่น้อง ครับพี่น้องเบอร์ที่หาครับบาทเนี่ยเบอร์หานี่แดงแดงพี่น้อง นี่ งัวใหญ่เด้อครับเด้อ พุดเปิดสูงนี่ห้าสิบเห็น
ร้อยห้าสิบเห็นครับ
เห็นแน่นอนเนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบเห็นครับแม่นี่น่าจะพาลูกมาสองตัว
สองโตครับ
แม่นบ่ครับ
แต่ว่ามันเป็นแม่ลูกเอาเอาแม่มาก่อนลูกมันอยู่ข้างในครับ
ลูกตัวที่สองในข้างใน
แม่นครับ
คันแม่นมันขึ้นมันทับก็เป็นตัวที่สามบ่ครับต่อจากนี้ไป
มันแต่ว่ามันทับเลยเด้
ฮะ
มันทับแล้วมีเอกสารนะ
ทับพ่อได้ไหมครับ
ทับพอหุ้นตันไว้
โฮตัน
แม่นครับสิเข้า
โอ้โฮตันเก้าเก้าเก้าเนาะ
แม่นครับสิเข้าสองเดือนแล้ว
โอ้บ่แม่นอเมริกาเก้าเก้าเก้า
ครับ
โอ้
ลูกมันอยู่ข้างในครับ
มันไปหามันสิเล่นหาลูกบ่ครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวดึงมากจะเข้ากันครับ เมบักไงครับสีว่นเขาไปหาลูกในคอกครับพี่น้อง แต่เขาเปิดแยกเลยเนาะ
แยกครับ
สูงมีร้อยห้าสิบแน่นอนครับแดงจึงคืงครับ
แยกก็ได้รวมก็ได้
แยกก็ได้ร่วมกันได้เบิ้งแม่ไปก่อนเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับเบอร์หาครับ ราคาเปิดไปแล้วนะครับแม่นี่
สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
ครับใหญ่ๆสี่หาบ่พอดูบันไดเด้อครับเด้อนี่ครับสี่หมื่นเก้าพันใหญ่คักแน่ๆโอ้ยปานสร้าง เอาลูกมาเบิ้งรถครับบัดนี้ ครับเบอร์ที่หกครับ เบอร์ที่หกนี่เป็นลูกของเบอร์ที่หาได้พี่น้องเด้ออันที่บางพานไปหาอะไรครับนี่ จักเดือนแล้วครับนี่
สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ครับ
ขอบตาขอบหูหนาขาดำครับ สูงนี่น่าจะร้อย สี่ชนๆเนาะ
ร้อยสี่สิบเห็นครับ
สี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าครับเครื่องดำปื้อปื้อค้นหางไงอวบครับลำหางตรงนุ่มดี ข้อเล็บใส่ได้ครับ นี่แม่นี่ลูกของเบอร์ที่หาเนาะ
ครับ
คือเบอร์ที่หกครับเป็นงัวสาวครับนี่ ปีน้อยๆ เอาผู้ใดเบิ่งดูเห็นเราอยากได้ด้วยครับเขาพันเกิดเนาะ
บ่มีเขาเขาธรรมชาติเหรอครับ
โอ้หัวโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่เขาพันขาดโอ้เขาพันขาดครับ เอามือพี่น้องเอาไปสิแต่งให้เนาะ
ครับ
ก็สิแต่งให้งามๆพุ่นล่ะพี่น้องนี่หน้าขาดำคักๆครับแม่นี่ ติดโบสเขามาหลายครับหน้าขาดำปื้อๆหนังย่นๆเลยเด้ครับนี่ย่นคือแม่เพิ่นเลยเด้นี่ ร้อยสี่สิบจังไดก็เห็นครับเบอร์หกลูกสาวแม่เบอร์ที่ห้านะครับเนาะราคาเปิดเป็นล้านมันได้ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเอาอนาคตไกลเด้อพี่น้องเด้อได้เลี้ยงกันดนๆครับเลี้ยงกันยาวๆทับมักพอใดครับ เอาไปนี่นี่ก็จะสิเลี้ยงอีกจักหน่อยเนาะ
ครับ
กับบ่โดน
บ่โดนครับเดี๋ยวมันก็เป็นสัตว์แล้ว
บ่โดนครับเพราะว่ามันปีจากเดือนก่อน
สิบสิบสี่
สิบสี่ปีสองเดือน
ครับ
ก็อีกบ่โดนครับอีกจักสี่เดือนนี่น่าจะทับเนาะ
สิบหกสิบเจ็ด ครับ
พูดนะครับโอ้โหลำโตไหม บ่ได้ไทยแม่ใหญ่ลูกก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออยากได้
คืออยากให้นำมาเบิ่งว่า ย่านเพิ่นว่าลูกเสียบ
เออเออ
เดี๋ยวเสียวเขาคอกให้เบิ่งแม่นครับ
มาเบิ่งอยู่ขอกเลยก็ได้เนาะ เบอร์ที่เจ็ดพี่น้องบ่เนี่ยเอา ถ้าเบิ่งแดงๆกันพี่น้องแสบตาแล้ว มาเบิ่งขาวๆครับบัด ใหญ่ยาวขาวอาลาดครับพี่น้อง พาลูกมาแล้วจักโตครับตัวนี้
ผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวสองท้องเลยอยู่ในท้องนี่แหละ
โอ
ลูกมัน้แยกขายไป ลูกเป็นลูกแม่แยกขายไป
อืม
ครับ
ลูกที่ขายไปเป็นลูกเป็นลูกตัวแม่
เป็นลูกตัวแม่ครับ
บัดนี้ในท้องนี่ท้องจักเดือนครับ
ท้องห้าเดือนครับ
ท้องหาเดือนกับพ่อได้ครับนี่
อ่าพอของวีโก้สองล้านครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านครับเอาพี่น้อง
รับ รับประกันท้อง
รับประกันท้องกันอยู่ที่ห้าเดือน
แม่นครับ
อยากได้แดงบรรลุนในท้องครับ
ครับ
เครื่องอม เอานมกับนมกับ ปลายแหลมปุรุดดีนะครับเด้อนมปลายแหลมปุรุดดี ข้อแข้งขาครับง่วยยังสี่ข้อเป็นไงเอาข้อดีครับ
พอดีครับบ่เถิบ
ข้อดีเล็บดี หนังหนาด้วยครับตัวนี้เฟียมดี ประเภทผู้มักนุ่นๆตุ้นๆสดๆครับหนานี่แม่นี่เลยเด้อครับเด้อนี่ สีแดงเป็นรุ่นในท้องเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นเนื้อควงอมครับแต่มีโบสเป็นบางส่วน ไว้ถ่ายไปรุ่นเอาลูกด้วยครับวีโก้สองล้านครับพอเก่งพอดัง เอ้ยซื้อขึ้นมานี่ไผก็อยากได้แล้วครับนี่ บ่ต้องมาเสียเวลาครับทับยากเนาะครับเนาะวีโก้ครับ แม่นี่ทับติดมาให้เรียบร้อยแล้วครับห้าเดือน พี่น้องได้ไปเป็นรุ่นแค่เพศ นี่ครับราคาครับแม่นี่
สี่หมื่นสามครับ
แม่นี่เปิดราคาไว้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันท้องห้าเดือนสูงประเภทร้อยห้าสิบนี่ อู้หายากเด้อครับราคานี่ เบอร์ที่แปดครับพี่น้องครับ เง่าอาดหลาดพี่น้องเอ้ยเบอร์นี้ ข้อไล่ๆด้วยครับเด้อหูกิน ขอบตาดำขอบหูดำครับ คอกะใส่กำไลคอมาอย่างงามนับแต่น้ำล่างครับนมซีหัว ซีเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ความสูงนี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมครับ
ร้อยห้าสิบเห็น
อ่าร้อยห้าสิบเห็นได้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
อันนี้คือความสูงแต่มันนี่ได้ยาวครับบัดเนี่ย
ครับ
ยาวครับยาวเนี่ย พานลูกมาเราจักตัวครับ
ตัวหนึ่งครับ
พาลูกมาเราหนึ่งตัว
ครับ
ท้องว่างขึ้นจะไหนครับดูนี่
ท้องได้สองเดือน
โอ
สองเดือนค้รึ่งหรอ รับประกันท้อง
พี่น้องครับตัวนี้รับประกันทองอยู่สองเดือน ลูกในท้องตัวที่สองเพศเป็นรุ่นเอา
ครับ
ท้องกับพ่อไหนครับ
เค สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งไม่มันนี่พอตะของ พอตะพองงามๆเลยครับวันนี้ ว่าสิเป็นวีโก้ว่าสิเป็น เค เอฟ ครับไม่นี่เพิ่มความหนาเข้าไปอีกครับ V ไอ เค เอฟ สามหนึ่งครับเพิ่มความหนาให้ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับอู้เง่าอาลาดครับเบอร์ที่แปดครับ ทองรับประกันทองอยู่ที่สองเดือนครึ่งกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ราคาเปิดไลฟ์เลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสาม
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นสามพัน
ครับ
คอดีแข้งดีนะครับเด้อ ขี่ง่วนใหญ่เลยครับเบิ่งคอเอาพี่น้องคอนี่เล็บนี่อู้งามเลยครับเด้อเครื่องดำครับเครื่องดำ ลำตัวเงาทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับมื่อนี้ทองสวยๆสองตัว ตัวก้อนนี่แม่ขาวทองครับ วิโก้นะครับเนาะ
พี่โก้สองล้าน
ดังๆเท่านั้นเลยครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับจากเบอร์หนึ่งฮอดเบอร์แปด มักเบอร์ใดครับกะ โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อล่องเอา งัวใหญ่ครับแต่ว่าราคาบ่ใหญ่ครับอยู่นี่ อย่างต่ำสุด มีร้อยสี่สิบห้าครับต่ำสุด สูงสุดนี่ความสุดความสูงนี่ก็น่าจะร้อยหกสิบ แปดหกสิบห้าหกสิบหกครับ ได้หนาได้สูงครับอยู่นี่ครับ พี่น้องเห็นแล้วครับคอกไม้ฟ้าไม้ครับ เอาไปตั้งคอกไม้ได้เลยครับเพียงมีงามสิครับ ครับท้ายสุดครับหมอลำครับมีอย่างฝากพี่ตอนน้องเข้าเนี่ยครับสุดท้ายมานี่
ท้ายสุดสุดท้ายพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับคือที่ผมบอกไหม คนจริงใจ ใจจริงจริงใจ คือ คันที่คันมาอีหลีกับ ลงมือฟันเลยไหมครับ
อืม
อย่าไปถ่า คือนักเลงมันต้องเฮ็ดจั่งซั้นครับสิไปถ่าตายเลยเจ้าของ
ครับผม
ครับก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามช่องของอันนั้นแล้วก็ของหมอลำเนาะ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้อง อ่าอุดหนุนมาโดยตลอดแล้วก็คลิปนี้นี่มีแต่ใส่ใหญ่ๆ แต่ว่าเฮารับประกันคุณภาพเลยรับประกันตำหนิระบบสากล เดือนหนึ่งครับส่งฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบโล
อืม อืม
สงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
โทรมา
สองเบอร์ โทรมาครับเบอร์แรกก็ศูนย์หกห้า สองห้าสอง
เบอร์
สามเจ็ดหกสอง
เบอร์สอง
เบอร์ที่สองก็ศูนย์หกห้า สามห้าเจ็ด สี่เก้าสามสี่อันนี้ก็เบอร์ไลน์เบอร์ที่สองครับ
เบอร์สองนี่เบอร์ไล่เนาะ
เบอร์ไลน์ครับแล้วก็อ่าขอบอกพี่น้องมี
อ่า
มีเฟซบุ๊กน้ำเพิ่นแล้วหมอลำสงัดงัวงามกดเข้าไปครับทักเข้ามา ขอข้อมูลเพิ่มเติมถูกตัวต่อรองได้
ครับ
ครับ
พี่น้องครับ ตามนี้เนาะ
ครับ
พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ทั่วหมอลำสงัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ